เพราะว่า
อีกนานไหมเนี่ยกว่าจะดู
งั้นบอกรับน้ำฟรี จะดูอยู่แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวกดทีหลังงั้น รู้สึกก่อน
เอาวันนี้เรามาดูสิบสี่ครั้งนะเราก็ต้องมานึกถึงแบบสมัยตอนที่เราเด็กๆนะคะ
หนูก็โอนมาสิ หนูโอนมาให้แม่สองร้อย
หนูได้น้ำสิบสี่ครั้งนะคะ
หนูโอนให้แม่นะที่ไม่โอนให้แม่นะ
เราจะได้ย้อนเวลากลับไปตอนที่เราอายุสิบสี่นะคะ
โอนให้แม่ปั๊บสี่สิบนะเกะ
วันนี้เก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทอ่ะ
พ่อโอนแบบ ของหนูนะ หนูพ่อป่ะหนูต้องโอนให้แม่ปั๊บสี่สิบอะ
สิบสี่ครั้งนะคะ วันนี้ตั๋วหนังเก้าสิบบาทนะคะลดราคานะคะ
คนไทยบ้างดิ อันนี้
พบกันอีกแล้วนะคะ
อันนี้เรามาดูหนังกันนะคะ
ค่ะรอบสี่โมงสิบนะคะเก้าสิบบาทนะคะลดราคานะคะ นี่โอเค หนังจะเข้าละ บ๊ายบาย ห้าสิบจุดหนึ่งเท่าเดิม อ้าว
หนูรีวิวในโฟร์เฟนฉ่ำมากเลยนะคะ
มาครึ่งนะ
คือพอไม่ได้คาดหวังแล้วมันมันดีกว่าที่คิดเยอะมีคุ้มคุณทั้งหมดสิบกว่าขนาดนะคะถ้าแม่สั่งพิเศษมาเลยตอนนั้น
ตัว
ช้ำใหญ่มากนะ
อะ
มัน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 ขายหกสิบใช่ไหมหกสิบ
คะ
มันบอกว่าเราสามร้อยยี่สิบโอ้ยแบงค์ไม่รู้เลย
คือเราไปดูหนังมานะคะเรื่องสิบสี่ครั้งนะคะแล้วเราก็ เห็นเขากินข้าวมันไก่นะคะ แล้วเราก็เลยอยากกินข้าวมันไก่นะคะ
เราเลยมากินข้าวมันไก่
แล้วก็เลยมากินข้าวมันไก่นะคะ
มัน
คือแบบหนังสนุกมากเลยอะเราก็ไม่ได้คาดหวังกับหนังไทยเนาะ
ที่แรกว่าจะไม่สนุกเนี่ยโอ้สนุกว่ะ
กลัวว่าจะแบบดูไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเว้ยตลกอะตลกมากแล้วแบบพลิกข้อ
ขำเลย